สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 12 ลงพื้นที่สอดส่องโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2565 ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เมื่อเวลา 9:40 นาทีนายทัศพันธ์ พงเพตรา ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 12 ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินโครงการปรับปรุงระบบน้ำประปาหมู่บ้านโดยการวางท่อ และรับฟังปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนที่มาให้การต้อนรับ ณ บ้านดอนแฮดหมู่ที่ 9 ตำบลโพชัย อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายสุเทพพิมพิรัตน์นายอำเภอพนมไพร และคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นการปรับปรุงระบบบาดาลขนาดใหญ่ ให้สามารถเพิ่มกำลังผลิตน้ำประปาได้ไม่น้อยกว่า 10 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง และคาดการณ์ว่าโครงการปรับปรุงระบบน้ำประปานี้จะเกิดประโยชน์กับประชาชนบ้านดอนแฮดหมู่ที่ 9 กว่า 87 ครัวเรือน สามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง อีกทั้งประชาชนจะได้อุปโภคบริโภคน้ำประปาที่มีคุณภาพ สะอาดและปลอดภัย ในงบประมาณโครงการได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช 2565 งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ตามอำนาจของรองนายกรัฐมนตรีจำนวนทั้งสิ้น 2,571,400 บาท จากนั้นเวลา 11 นาฬิกาผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 12 พร้อมคณะ ได้ร่วมประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่ 1/2566 ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อติดตามปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และพิจารณาโครงการตามแผนการสอดส่องของคณะกรรมการธรรมาภิบาล ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ต่อกันที่สภาผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ดและภาคีเครือข่าย ภาครัฐ ภาคประชาสังคม จัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค และเปิดการรับฟังช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ วันนี้เมื่อเวลา 13:30 น.ณ ลานชั้น 2 ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ร้อยเอ็ด นายสนองดลประสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันคุ้มครองผู้บริโภคไทย ประจำปี 2566 ปีที่ 2 รณรงค์เผยแพร่ข้อมูลการคุ้มครองผู้บริโภคผ่านสื่อหมอลำพื้นบ้าน โดยมีนายพิชยาตุรซอง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ด นางพัชราชมพูวิเศษ รองประธานสภาผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ด ภาคีภาครัฐ ภาคประชาสังคม และหน่วยงานองค์กรภาคีเครือข่ายเข้าร่วม ซึ่งภายในงานมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคจากหน่วยงานต่างๆ พร้อมเปิดการรับฟังและช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ตอบคำถามและให้คำแนะนำทุกข้อสงสัย เพื่อป้องกันให้ผู้บริโภคไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบธุรกิจ โดยการจัดงานเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์สภาองค์กรของผู้บริโภค ให้ประชาชนได้รับทราบ และตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของการพิทักษ์และคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคผ่านสื่อหมอลำและตลกพื้นบ้าน รวมถึงประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงาน การพิทักษ์และคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค ขององค์กรผู้บริโภคในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ยกย่องเชิดชูเกียรติหน่วยงานภาครัฐและองค์กรภาคเอกชน ในการพิทักษ์และคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค เป็นการระลึกถึงคุณูปการสำคัญของการขับเคลื่อนงานคุ้มครองผู้บริโภค จึงมีการกำหนดให้วันที่ 30 เมษายนของทุกปี เป็นวันคุ้มครองผู้บริโภคไทย ทั้งนี้ปัญหาผู้บริโภคถูกละเมิดสิทธิ์ยังคงปรากฏให้เห็นอยู่ จึงมีความพยายามจัดตั้งหน่วยงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภค จากภาคประชาชนที่จะทำหน้าที่เสนอแนะนโยบายที่เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ต่อหน่วยงานภาครัฐ ตรวจสอบติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์ปัญหาสินค้าและบริการ เตือนภัยเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการที่อาจกระทบต่อสิทธิผู้บริโภค หรืออาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้บริโภค รวมถึงมีตัวแทนผู้บริโภคทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น ในการสนับสนุนความเข้มแข็งขององค์กรผู้บริโภค ให้สามารถแก้ไขปัญหาผู้บริโภคด้านต่างๆ อย่างเป็นธรรม
น้องพี่ผู้เดียว
พันธ์ในเรื่องของการ คุ้มครองและพิทักษ์สิทธิรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับผ่านสื่อ นะครับผ่านสื่อโดยใช้วัฒนธรรมปี เป็นวันคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งจากการนั่ง
หน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับกับศิลปิน
ใจของคนรักหนา ขอพรแล้วเราก็มา ขอพรแล้วเราก็มา
งานประจำจังหวัดร้อยเอ็ด สภาองค์กรผู้บริโภค หน่วยงานภาคี
นะครับก็สามารถที่จะมา ร้องเรียน ร้องทุกข์ได้ที่สำนักท่านจะต้องมีอะไรบ้างฉลากสินค้าอย่างน้อยสุดชื่อสินค้าหน่วยงานที่ผลิตหรือหน่วยงานที่นำเข้า
ค่ะวันนี้ท่านคณะนิติรัฐศาสตร์ท่านมีของที่ระลึกมอบให้กับท่านประธานด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะ
สนับสนุน
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน 1 จังหวัด 1 ถนนเฉลิมพระเกียรติ เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกานายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายพีรพลปุรณโชติช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 จังหวัดอุบลราชธานีร่วมเปิดโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน 1 จังหวัด 1 ถนนเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณสี่แยกโพแดงถนนเทวาภิบาลหน้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายบรรจงโคสิตจิรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน โดยจังหวัดร้อยเอ็ดได้มีการคัดเลือกทางหลวงหมายเลข 23 เริ่มตั้งแต่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดถนนเทวาภิบาลถึงสี่แยกวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดแยกเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดถนนรัฐกิจไคลคลาถึงหน้าบ้านพักผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดและแยกหน้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดถนนศิริยเดชถึงหน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด ทั้งนี้โครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน 1 จังหวัด 1 ถนนเฉลิมพระเกียรติถือเป็นการพัฒนาระบบไฟฟ้าของเมืองร้อยเอ็ดให้มีความปลอดภัยต่อประชาชนลดปัญหาไฟฟ้าดับจากภัยธรรมชาติรวมถึงยังเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยและมีความปลอดภัยในการสัญจรตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวที่กระตุ้นเศรษฐกิจการค้าการลงทุนต่อไป
ครับเมื่อเราทำการ KYP เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเริ่มปฏิบัติงานนะครับขบวนกำลังหัน ประเทศ
นะครับ 1 2 3ครับ
ครับก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเป็นหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งได้ มีโครงการดำเนินโครงการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครับจึงได้จัดทำโครงการหนึ่งถนนหนึ่งเฉลิมพระเกียรติขึ้นมาในวันนี้นะครับซึ่งจัดทำในครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 74 จังหวัดทั่วประเทศครับด้วยวงเงินงบประมาณกว่า 4,300 ล้านบาท
ในการดำเนินโครงการนี้ค่ะ มีโอกาสที่จะขยายไปในพื้นที่อื่นไหมคะ
ตอนนี้เรากำลังดำเนินโครงการในพื้นที่ ทุกจังหวัดนะครับทั่วประเทศอยู่ส่วนโครงการอื่นๆการไฟฟ้าส่วนภาคก็ยังมีอีกหลายๆโครงการซึ่งก็ต้องทยอยทำนะครับเราใช้เงินงบประมาณค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะต้องค่อยๆทยอยทำไปยังมีโครงการลักษณะร่วมการลงทุนนะครับถ้าเทศบาลหรือจังหวัดต้องการปรับ ภูมิทัศน์ปรับทัศนียภาพให้เกิดความสวยงามมันก็จะมี โครงการในการปรับปรุงระบบไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ หลังจากที่โครงการนี้เกิดขึ้นแล้วประชาชนในพื้นที่เราจะได้ประโยชน์ในด้านใดบ้าง
อันดับแรกนะครับสิ่งที่มองเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือในเรื่องของความสวยงามของบ้านเมืองอย่างเช่นที่ร้อยเอ็ดเองเนี่ยเราก็ทำโครงการอยู่รอบถนนหอโบสถ์โดยทั้งหมดซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ทำให้เกิดความสวยงามนะครับอันที่สองก็ ในระบบ เคเบิลใต้ดินเนี่ยก็จะมีความมั่นคงมี ในการจ่ายกระแสไฟฟ้าสูงกว่าในระบบอากาศลดโอกาสในเรื่องของกระแสไฟฟ้าขัดข้องได้มากกว่าครับสิ่งที่ประชาชนได้รับก็คือการใช้ไฟที่มีความต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นครับ
ที่นี่นอกประเด็นนิดนึงราคาไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องนโยบายนะครับก็คงยังไม่ขอ ตอบชี้แจงใดๆเกี่ยวกับเรื่องของราคาไฟฟ้าที่เพิ่มมันก็เป็นสิ่งที่ เพิ่มจากในตัวของค่า FT ราคาค่าไฟนี่เราไม่ได้เพิ่มนะครับแต่ว่ามันไปสู่ผนวกอยู่ในเรื่องของต้นทุนการผลิตที่มันเปลี่ยนไปนะครับในเรื่องของค่า FT ที่ถูกบวกเข้าไปกับค่าของกระแสไฟฟ้าครับ
ค่ะ ฝากถึงพี่น้องประชาชนผู้ใช้ไฟนะคะ อย่าได้วิตกกังวล
อ๋อถ้าจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับจริงๆแล้วเรามีหน้าที่ในภารกิจเราก็คือขายไฟแต่เราเองเราก็อยากให้ทุกท่านช่วยกันประหยัดกระแสไฟนะครับในเรื่องของพลังงานต่างๆเป็นสิ่งที่เราต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับไฟฟ้าไม่ได้มาลอยๆในอากาศเราต้องซื้อพลังงานซื้อก๊าซธรรมชาตินะครับมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าแล้วก็ส่งจ่ายมาเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนต้องช่วยกันก็คือต้องช่วยกันประหยัดพลังงานใช้เท่าที่จำเป็นอากาศร้อนก็เห็นใจครับทุกวันนี้อากาศร้อนมากการทำงานของแอร์ถ้าเราเปิดแอร์นะครับมันก็จะทำงานหนักแอร์ทำงานหนักมากยิ่งขึ้นคือปกติถ้าอากาศไม่ร้อนการทำงานของเครื่องปรับอากาศมันก็เปิดไปแล้วสักครู่หนึ่งมันก็คอมเพรสเซอร์มันก็จะหยุดแต่พัดลมที่เป็นตัวแอร์มันยังหมุนอยู่นะครับมันก็จะเห็นว่า กระแสไฟก็ไม่ได้จ่ายไปเท่าไหร่แต่พอถ้าเกิดอากาศร้อนจากการทำงานของคอมเพรสเซอร์มันทำยาวนานขึ้นมันก็เลยทำให้ พี่น้องประชาชนมีความรู้สึกเอ๊ะทำไมค่าไฟมันราคามันเท่าเดิมแต่ว่าการใช้ไฟมันมากขึ้นเท่านั้นเองครับ
ปิดท้ายข่าววันนี้ที่ร้อยเอ็ดจัดกิจกรรม PEA สนับสนุนวัสดุไม่ได้ใช้งานเพื่อการฝึกวิชาชีพของผู้ต้องโทษเรือนจำวันนี้เมื่อเวลา 14 นาฬิกาที่คลังพัสดุการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดร้อยเอ็ด ตำบลโนนรัง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายปฏิคมวงสุวรรณ ประธานอนุกรรมการผังเมืองเพื่อพิจารณาคำร้องและข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการวางและจัดทำผังเมืองรวมเปิดกิจกรรม PEA สนับสนุนวัสดุไม่ได้ใช้งานเพื่อการฝึกวิชาชีพของผู้ต้องโทษแก่เรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ด เรือนจำกลางจังหวัดสุรินทร์และเรือนจำจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายชาญวชิรเดช รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายพีรพลปุรณโชติช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดร้อยเอ็ดดำเนินงานภายใต้นโยบายสำนักงานสีเขียวหรือ Green Office ในการส่งมอบวัสดุคงเหลือจากการใช้งานให้เรือนจำได้แก่ไม้รินสายไฟฟ้าจำนวน 5,000 ท่อน ลังไม้บรรจุหม้อแปลงไฟฟ้าและมิเตอร์จำนวน 20 ลัง และวัสดุอื่นๆที่หมดความจำเป็นมาใช้เป็นวัสดุฝึกวิชาชีพสำหรับผู้ต้องโทษในเรือนจำเพื่อแก้ไขและพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องโทษให้มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ทั้งนี้ยังเป็นการฝึกวิชาชีพให้แก่ผู้ต้องโทษกลับตัวเป็นพลเมืองดีของสังคมเป็นหนึ่งในภารกิจที่กรมราชทัณฑ์มุ่งเน้นให้เรือนจำทัณฑสถานให้ความสำคัญเพื่อให้ผู้ต้องโทษมีวิชาชีพติดตัวสามารถนำไปประกอบอาชีพสุจริตได้ภายหลังพ้นโทษ
ให้ใครบังหน้าของท่านนะคะ ให้ท่านมองเห็นกล้องของพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ต้นไม้ข้างหลังสวยมากครับ
อย่าให้ใครบังหน้าท่านนะคะ
ต้องไปอีกครับ
ก็ขออนุญาตทุกท่านช่วยถอดแมสให้ด้วยนะคะส่วนภูมิภาคได้ทำประโยชน์เพื่อสังคม
พอมันไม่หมดนะครับ
ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ